ต่อไปคุณอาดิลัน อาลีอิสรอครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอดิลันอาลีอิสเฮาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาพรรคพลังประชารัฐวันนี้มีเรื่องหารือสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งถึงกระทรวงยุติธรรมนะครับ ขอให้เร่งรัดในการเสนอร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายซึ่งมีการเสนอพิจารณามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผมเองได้มีการ เรียกร้องหรือตั้งกระทู้มามาแล้วนะครับในในในสภาในสมัยที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับและปัจจุบันนี้เนี่ยในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการ เสนอร่างยตินี้ไปแล้วสามฉบับแล้วก็รอในการพิจารณาของสภานะครับซึ่งหากได้รับการเสนอของรัฐบาลเข้ามาพิจารณาโดยเร่งด่วนก็ได้รับการพิจารณากฎหมายที่ดีๆได้บังคับใช้ในประเทศต่อไปนะครับเรื่องที่สองขอเสนอถึงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับกรณีที่ นางจงจิตแซ่ด่านนะครับภรรยาของนายศรัทธาแซ่ด่านซึ่งเป็นเหยื่อ ของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรงทางการเมืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งได้รับไม่ได้รับการเยียวยาจากกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เกิดเหตุความรุนแรงนะครับแล้วก็ผมเองได้ทำหนังสือถึงกระทรวงและทราบว่าตอนนี้อยู่ตั้งคณะกรรมการพิจารณาจนบัดนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นกรณีของการปิดป้ายประกาศบุคคลตามหมายจับในคดีความมั่นคงนะครับตามภาพที่ปรากฏนะครับ ซึ่ง เป็นการไปติดป้ายที่สะพานลอยหน้าโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามแห่งหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดยะลาไม่ทราบว่าติดเพื่อประโยชน์อะไร นะครับเดิมทีเดียวหน่วยความมั่นคงมีการติดประกาศเหล่านี้ ป้ายบุคคลเหล่านี้ที่ด่านอ้างว่าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้เห็นบุคคลที่เดินผ่านด่านว่าจะมีหน้าคล้ายกับคนร้ายหรือไม่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าป้ายฉบับนี้ป้ายป้ายชิ้นนี้ติดหน้าโรงเรียนเพื่อเจตนาอะไรหาคำตอบไม่ได้นะครับติดต่อหน่วยความมั่นคงแล้วก็ไม่มีคำตอบครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไป